ดีค่ะ พบกับ
กับเฟซบุ๊ก
เฟฟูยูทูบนะคะ
วันนี้จะมารีวิวแมว
แมวในแก้ว
แมวอยู่ในแก้ว
เดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนนะ
ตุ๊กตาน่ารักมาก
อร่อยมากเลย
ขอดื่มน้ำกันเลยค่ะ
ของโฟชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าซีซี
ซีซี่ ของเฟย์ล่ะ
ซูซี่
ลูซี่
ถามเลยอะ
ซื้อมาจากไหนนะ
ซื้อมาจากเซนโดสา
ซื้อมาจากเซนโดซ่า เราไปเล่นเครื่องเล่น เอ้ยไม่ใช่ อะไรนะตัวกวนนะมันแรงหน่อย
ของเล่นไงของเล่น
อยู่เซนโดซ่าคิดว่าวิกซี
อุ้ยบิ๊กซียังไม่ได้ไป
ได้หนังสือมาแหละ
อันนี้ตัวละเท่าไหร่นะหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยล้านบาท
ว้า
เลยเกินไปแล้วเกินไปแล้วมันน่ารักมากด้วยด้วย
เฟอ๋อเป็นโฟโฟ
อันนี้น่ารักไหม
ที่รักที่รักว่ายังไง
ไปไปไปจะเล่นกับผมด้วยสิ
โอเค เดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อน
ฉันขอดื่มด้วยสิ ดื่มไปกันเลยชิววิน
เลขเลขคือเลขอะไรอะที่อยาก
หรอขึ้นข้างยังไง
คือก้าคน
ตุ๊กอะไรนะ รถไฟ รถไฟกับอะไรนะเรือ
นั่นไงลอยได้
อันนี้มันอยู่ได้
อาชิว
สวัสดี.